ระเบิดมีสองอันไม่ใช่ทำอะไรก็ไม่รู้ เอ้ย ตรงนี้ออกได้ หรือเปล่า ออกไม่ได้แฮะ หรือว่าต้องเปิดจากด้านนู้น แน่เลย โอ้ ตกใจหมด โอ้ <laughs> คุณยาย Granny วันนี้นะฮะ เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า The Twins เกมจากค่ายเกมเดียวกันกับ Granny นะครับ เอ่อ จริงๆแล้วเมื่อกี้เนี่ยผมเล่นไปแล้วประมาณชั่วโมงกว่าๆนะ ยังเล่นไม่ผ่านนะครับ อัดไปแล้วแต่ว่าย้อนกลับดูไฟล์มีปัญหาอีกแล้วนะฮะ สรุปคร่าวๆก่อนนะฮะ คือเกมนี้เป็นเกมแนว Granny นะครับ แต่ว่าที่เกมนี้จะเป็นสองพี่น้องชื่อว่าบ๊อบกับบัคนะฮะ เรื่องราวคร่าวๆก็คือตัวเราเนี่ยเป็นขโมยนะครับ สองพี่น้องบ๊อบกับบัคก็เป็นขโมย แต่ว่าตำรวจยื่นข้อเสนอให้เราให้ไปขโมยของจากบ้านสองพี่น้องคนนี้นะฮะ เพื่อเอามาคืนให้ตำรวจ เราจะได้หลุดพ้นข้อหานะครับ เหมือนจะช่วยให้เราหลุดจากข้อหาขโมยทั้งหมดเลยนะฮะ ของในบ้านก็มีสามอย่างด้วยกันนะครับ ขโมยเสร็จปุ๊บก็ต้องออกมาจากบ้านบ๊อบกับบัคให้ได้นะฮะ แต่ว่าเกมนี้อัปเดตโหมดเข้ามาใหม่นะครับ ชื่อว่า With Guest นะครับ เป็นโหมดที่เพิ่มคุณยาย Granny แล้วก็คุณตาจากบ้าน Granny เข้ามาทั้งคู่นะฮะ นั่นหมายความว่าบ้านหลังนี้ก็จะมีสี่คนด้วยกันนะครับ มีทั้งบ๊อบทั้งบัคแล้วก็เพิ่มคุณตาคุณยายเข้ามาด้วยนะฮะ เมื่อกี้เล่นดูแล้วนะครับ สี่คนนะฮะวิ่งไล่ผมคนเดียว <laughs> แล้วก็โหมดนี้เนี่ยที่มีคุณตาคุณยายเขาบอกให้เราหาหน้ากากผมยังหาไม่เจอนะฮะ ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน เล่นไปแล้วประมาณชั่วโมงกว่าๆนะฮะ ยังไม่ผ่านนะครับ อ่า มันจะเป็นแบบมีหลอดเลือดนะฮะ ต้องหลอดเลือดหมดก่อนถึงจะ game over นะครับ และเราสามารถโดนจับได้เหมือน Granny เลย อันนี้คือดาดฟ้าบ้านเขานะฮะ ตรงนี้เป็นบันไดที่เราปีนขึ้นมาเมื่อกี้ บ้านของบ๊อบกับบัคมีนั่งร้านแบบให้ปีนพร้อมเลยนะ ปีนมาจากข้างบน นี่คือทางออก ต้องใช้กุญแจ น่าจะสามอัน สองอัน แล้วก็มีที่หมุนด้วยอันหนึ่ง ตรงนี้ก็ลงได้นะฮะ ข้างล่างลงได้เป็น puzzle หน่อยๆ บ้านมีเหมือนจะมีอยู่ห้าชั้นด้วยกันนะครับ ไม่รวมข้างล่างนะฮะ บรรยากาศมันไม่ใช่บ้านเลย มีระเบิด โอเค ชะแลงใช้เปิดข้างบนได้ด้วยนะฮะ อ่ะ เจอนี่อีก ห้องตรงนี้เหมือนจะไหลมาจากข้างบนได้นะครับ กลิ้งตัวลงมาบนกองผ้าเน่าๆ ผมยังไม่รู้นะว่าไหนใช้กับอะไรบ้างนะฮะ เพราะว่าบ้านมันกว้างมาก เนี่ยบ้าน อ้าวสวัสดีบ๊อบ บ๊อบหรือบั๊กไม่รู้ แกชื่ออะไรอ่ะ แนะนำตัวหน่อยดิ ข้างบนมีคนหนึ่ง สองคนเลย เอ่อ วนตรงนี้แล้วกัน ผมวางระเบิดทิ้งก่อน ตรงนี้คือชั้นสอง อ่า นี่คือโซนที่เป็นคุกนะฮะ อันนี้ใช้ชะแลงเปิดได้ใช่ไหม รอบแรกยังไม่ได้เปิดเลย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ยังมาอีกไหม ยังมาอยู่ เดี๋ยวเปิดก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บ เอ้ย เดี๋ยวค้าง เกมค้าง เออ อะไร เดินเอียงคอเมื่อยไหมอ่ะ คุณตามาแล้ว คุณตามาผิดบ้านหรือเปล่าครับ อืออ่ะ ตรงนี้มีของนะฮะแต่เหมือนจะต้องหาสวิตช์ก่อนข้างล่างมีอีกคนหนึ่งอ้าวคุณยายมากันครบเลยนี่ มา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 อยู่ด้วยกันมามามา เดินมาด้วยกันมาเออ อีกคนหนึ่งอะมาให้ครบสี่คนเลย อีกคนหนึ่งอยู่ไหน อ่าอยู่ตรงนี้นี่เองหวัดดีหวัดดีทั้งสี่คนหวัดดีครับแล้วจะไปทางไหนแล้วเนี่ย โอ้โห เออ บ้านอย่างกว้างของอย่างเยอะ แล้วสี่คนด้วยอีก ฟื้นในคุกนะฮะ อ่ะตรงนี้เปิดได้ เคยติดมาแล้วรอบหนึ่ง ระเบิดอีกแล้วระเบิดรู้สึกว่าจะเยอะมากเลยนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช้ทำอะไร เขาน่าจะทำแบบบอกหน่อยนะว่าตรงไหนแบบใช้อะไรทำอะไรอันนี้ที่ตกเมื่อกี้ เอ๊ะมาอีกแล้วใครมาใครมาอ๋อ ลองใช้ระเบิดดูไหมอืม เอา เอา เออยังโดนยังโดน <laughs> ซึมไปเลยดิ ฮะ ว่าไง เออใครอีก คุณตา ใช้เวลาไหมเนี่ย ตอนนี้ดีกว่า เฮ้ยแอบตรงนี้ได้ คุณตาไม่รู้หรอก วางกับดักด้วยนะฮะคุณยาย อันนี้รู้สึกว่าจะเอาไว้คราฟแบนเดดนะฮะ เพิ่มเลือดได้ แต่เหมือนจะต้องใช้ผ้าด้วยนะครับ คราฟปืนกับแบนเดดได้ อันนี้กุญแจน้ำเงิน ตรงไหนก็ไม่รู้ อ่ะฮะ สวัสดีคุณยาย เออทางตัน โอ้โห <laughs> ดักหน้าดักหลังก็จะไปยังไงล่ะ ฮะกุญแจแดง กุญแจน้ำเงินผมร่วงไปแล้วกุญแจแดงเปิดประตูหน้าบ้าน จำได้ อันนี้ครับปืนนะไม่ครับละ นั่งร้านตรงนี้ นี่ยังเดินไปทั่วบ้านเลยนะ กระโดดกระโดดอืม โอ้ โอ้ มันกระโดดยากอ่ะ แล้วหมุนก่อนสองรอบกว่าจะลุกขึ้นมายืนเดี๋ยวก่อนอ้าวโห คือกดแล้วไม่ใช่มันจะกระโดดเลยนะ คือเหมือนต้องกดล่วงหน้าเผื่อเอาไว้ อ่าเราฟื้นในคุกนะฮะตรงนี้ต้องสั่นกระดิ่งตรงนี้ แล้วบ๊อบหรือบักไม่รู้นะฮะจะเดินมา ผมเริ่มตาลายแล้ว เล่นมาชั่วโมงกว่าแล้วพอเดินเจ็บขาแล้วมันแบบเอียงไปเอียงมาไงผมเล่นนานไม่ได้ ขำอะไรอ่ะ ข้างในเหมือนมีกุญแจสีเขียวตรงนี้เหมือนจะทุบได้นะฮะ นี่คือห้องขังที่อยู่ข้างล่าง ชั้นใต้ดิน ของใต้ดินอีกทีหนึ่งคุณยาย ฮัลโหลมากันเร็วเหลือเกิน ไม่ให้พักหายใจกันเลยใช่ไหม เอากุญแจผม โอ้โห ตกข้างบนอีกใช่ไหมเนี่ย อันนี้แล้วกันอ่ะฮะ กุญแจน้ำเงินเปิดที่ไหน ยังไม่เคยเจอ กุญแจแดงเปิดตรงนี้ ว้าว กุญแจแดงอยู่นี่ เดี๋ยวก่อน โอ้ มันอยู่ตั้งไกลนะเฮ้ย เออ มากองไว้ข้างหน้านี่แหละ อือหือ หมุนตีลังกาสิบตลบ บ๊อบ มาอีกรอบหนึ่งดิ Come on man กินยาสักหน่อยไหมบ๊อบ โอเค เออ อื้อหือ เห็นหางตาก็ไม่ได้ I see you โอ้โห เฮ้ย ข้างหน้า ข้างซ้าย ข้างบน <laughs> แกก็ขยันเก็บกุญแจจังเลยนะบ๊อบ ไปได้แล้ว มาทีไรไอทุกที กุญแจเขียว เอ๊ะ หรือว่าใช้ระเบิด ระเบิดหรือเปล่า ลองดูสิ อาจจะใช่ เดี๋ยวนะ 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 โอ้ ไม่ถึง เออ เอ้ย ใช่เหรอ ใช่ ทางออกอีกทางหนึ่ง เดี๋ยวสิ เดี๋ยว ได้ยินเสียงใช่ไหมเนี่ย เป็นทางออกอีกทางหนึ่ง แต่ใช้กุญแจเขียวอ่อน แต่เรายังไม่ได้ของอะไรเลยนะ ไอ้สามช่องนี่คือแบบต้องถือของสามอย่างนะฮะ คุณยาย นี่ไม่ใช่บ้านคุณยายนะ เอออะอะเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> คุณยายบอกจะเล่น Hide and Seek ไม่ใช่เหรอ ใจเย็นคุณยาย ผมมาแอบในนี้ แอบแอบปิดประตู ปิด ปิดให้ปิด เขาน่าจะมีระบบปิดนะ คือรู้แหละว่าเจ็บ แต่ปิดหน่อยก็ได้นะ ประตูข้างล่างเปิดแล้วหากุญแจเขียวอ่อน ของสามชิ้น ของชิ้นแรกคือรูปภาพนะฮะ ผมเจอแล้ว คือมันอยู่ตรง มีชิ้นหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ เอาโอ้ คุณยาย เดินให้ซุ้มให้เสียงหน่อยได้ไหม เห็นไหมเมื่อกี้ ข้างหลังคุณยายมีรูปภาพอยู่นะฮะ เนี่ยเนี่ยตรงนั้นนะฮะ แต่ว่าไปไม่ได้นะครับ ต้องมีไม้ก่อน โอ๊ะ ไปนิดเดียวเอง หรือว่ากดพร้อมกัน กดพร้อมกันไม่ได้ กระโดดยังไงให้มันไปข้างหน้า อ๋อ ต้องวิ่งมาสักนิดนึงก่อน แล้วกระโดด อื้อหือ กระโดดละ กระโดดค้างไว้นานเลยอะ ผมลงไปข้างล่างแล้วกัน ผมยังไม่ได้ลงไปเลย เหมือนเป็น puzzle นะฮะ ลงมาได้ไหม ไม่ได้ดิ เอ้ย มองหน้าอย่างนี้ด้วย โอ้ย หลอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอด้วย รอด้วย เออ อ่ะฮะ อ่ะฮะ โอเค ขอบคุณครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอาตัวอะไรอะเมื่อกี้ เมื่อกี้ตัวอะไรอะเดี๋ยวก่อนคุณยาย คุณยายใจเย็น เอ๊ะแต่ว่ามันเลื่อนไปข้างล่างใช่ไหมอันนั้น เออมันไปข้างล่างเลยนี่ ถ้าอันนี้คือไปด้านนู้น ไปข้างล่างมันก็ถึงข้างล่างเลยไหม อืม จังหวะมันไม่ตรงกันน่ะ เฮ้ย ไม่แน่อาจจะเป็นกุญแจเขียวอ่อนก็ได้ อ้าว ลงไปข้างล่างเหมือนกันนี่ โอ๊ย อือหือย่างกันเลย ย่างกันเลยทีเดียว บ๊อบกับคุณยาย อ่ะ <laughs> เดี๋ยวเอาไว้ต่อคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ขอไปเล่นในโหมด practice ก่อนดูว่าอันไหนใช้กับอะไรนะฮะ น่าจะเล่นง่ายกว่า ถ้าเดินหาอย่างนี้ไม่จบแน่นอน